ครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้หนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับผม พุกใหญ่สายลำพูนนะครับผมมื้อนี้พามาเที่ยวชมฟาร์มคือเก่าครับผม อ่ามาเบิ่งผลผลิตสวยๆจากฟาร์มนะครับเนาะลูกหลานออกลูกออกหลานนะครับผมอืม พาเที่ยวชมฟาร์มคือเก่าเนาะครับเนาะ อ่านี่ก็จะเป็น อ่าชุดพ่อแม่พันธุ์หนูพุกใหญ่สายลำพูนของเฮานะครับเนาะที่เป็นอ่าสายหลักสายดั้งเดิมของเฮานะครับผมเป็นต้นสายนะครับผมสำหรับหนูพุกใหญ่ อ่าสายลำพูนเนาะครับผม อ่านะครับผมพามาเที่ยวนี่นะครับออกลูกเนาะครับเนาะลูกเขาก็แดงๆอยู่ อันนี้ก็เป็นหมูอ้ายเขาเนาะหมูอ้ายก็มีอันหมูอ้ายกันนั่นนะครับเนาะ อันนี้ได้หนึ่งเดือนเราจะพร้อมจะแยกแล้วครับอ่านะครับเนาะ อันนี้ก็ เกิดครับผมเกิดลูกคือกันอยู่ในหูนะครับอยู่ในทอเนาะ อืม พาเที่ยวส้มครับช่วงนี้ผลผลิตออกหนูออกลูกหลายครับผมหนูออกลูกหลาย อืมอันนี้เนาะอันนี้ก็ออกลูกอันนี้ก็ลูกง่ายแล้วครับหนึ่งเดือนนะครับเนาะ อันนี้หนึ่งเดือนนะครับผมอ่า หนึ่งเดือนแต่เขาคัดออกมาแล้วเขาก็จะขายอยู่ ตัวละหนึ่งร้อยบาทต่อ เดือนละหนึ่งร้อยบาทต่อตัวเนาะครับเนาะหนึ่งร้อยบาทต่อตัวเนาะครับอันนี้คือ อ่าผูกใหญ่สายลำพูนของเขาเนาะครับเนาะอืมนี่นะครับเนาะ อืมกินบักทุเรียนเนาะอืมมื้อนี้มื้อนี้กินบักทุเรียนครับอาหารตามฤดูกาลครับผม เปลือกบักทุเรียนเอาอืมอันนี้พอเนาะ อันนี้พอ ตัวพอเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อต่อไปครับผม กินบักทุเรียน นะนี่บักทุเรียนเนาะก็กินบักทุเรียนแล้วเนาะอืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งชุดบ่อต่อไปเนาะครับเนาะอืม พาเที่ยวชมฟาร์มเนาะอืม ฟาร์มของเรา อืม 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 อันนี้เนาะพ่อแม่พันธุ์เนาะครับเนาะอืม รอผสมพันธุ์เนาะครับรอผสมพันธุ์ ของเนาะ อันนี้ก็อ่าหนึ่งเดือนนะครับลูกหนึ่งเดือนนะครับเนาะ อายุหนึ่งเดือนนะเนาะ อันนี้ซุ้มพ่อแม่เนาะ นี่ส่วนซุ้มแม่ พ่อแม่ลูกอยู่ในผุนแลนเขาในผุนเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็รอผสมพันธุ์ครับผม อันนี้พ่อแม่พันธุ์รอเกิดลูกครับเก็บลูกไปชุดหนึ่งแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวพาไปดูอีก บ่อนะครับผมอีกห้องนะครับผม อืมมันมีหลายห้องเนาะอืม มื้อนี้มีหลายภาษาเนาะครับอีสานแน่เหนือแน่ อืมมันจังไดก็เป็นคนอีสานเนาะครับเนาะอืม แต่อีสานมาอยู่เหนือ อืม มาอยู่ลำพูนครับ อืม นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นชุดหนูเดือนทั้งหมดเลยครับผมอ่าเดือนหนึ่งเดือนนะครับผม อ่าสำหรับลูกค้าอ่ามาเลยนะครับผม ที่สั่งจองกันเข้ามาหนึ่งเดือนคัดคัดคัดออกไปตัวละร้อยตัวละร้อยอ่านะครับผม อืม นี่ก็เหมือนกันครับ อ่าหนึ่งเดือน อืมหนึ่งเดือน อันนี้ก็เหมือนกันครับเกิดลูกหนึ่งเดือนนะครับผม อ่า อันนี้ก็หนึ่งเดือนนะครับผมหนึ่งเดือนเกิดลูกเหมือนกัน บ่อนี้ก็ หนูเดือนเหมือนกันครับผมอืมหนูเดือน พร้อม อืมนี่นี่พร้อมเดินทางครับผม อ่าสำหรับอืม อันนี้เป็นชุดพ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับผม อันนี้ก็ชุดอันนี้จองแล้วนะครับรอส่งครับผม ชุดสวยๆนะครับอันนี้จองแล้วนะครับผมรอส่งอย่างเดียวนะครับลูกค้าทำบ่ออยู่นะครับผม เปิดบ่อใหม่เปิดฟาร์มนะครับสำหรับลูกค้านะครับผมเตรียมลงฟาร์มให้ลูกค้านะครับ นี่ชุดนี้ก็เหมือนกันครับผม ลงฟาร์มให้ลูกค้าณตอนนี้วันนี้นะครับผมวันที่สองเดือนอ่าพฤษภาคมนะครับปีหกสี่นะครับอืม หนูพุกใหญ่ฟาร์มลำพูนนะครับผมพุกใหญ่สายลำพูนนะครับหนึ่งอ่ามี อ่า หนูแค่ อ่า